โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับสู่ channel feenfin ครับวันนี้นี่เราอยู่กันที่ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับแล้วก็แก๊งดูคาตี้แก๊งเบลเริ่มเลยดูดิ นี่โควิดนะเนี่ยโคตรน่ากลัวเลยผมบอกให้ น่ากลัวมากนะแต่ผมก็ระวังตัวเองอยู่นะครับใครที่ดูผมอยู่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับผม ป้องกันตัวเองอย่างดีนะครับผมวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันวันนี้นี่แก๊งช่างภาพนี่นะครับขับ R6 แล้วก็พี่ XMAX คันนี้นะครับเป็นช่างภาพรวมถึงผมด้วยผมก็เป็นหนึ่งในช่างภาพที่มาวันนี้นะครับ มีช่างภาพมาทั้งหมด4คัน1 2 3 4 5คันนะครับเดี๋ยวเราจะไป marking จุดกันก่อนนะครับสำหรับคนที่เป็นช่างภาพไปแล้วไปแล้วไปไหนกันแล้ว นี่ครับมี ช่างภาพหนึ่งท่านเดี๋ยวก่อนไปหาก่อน นี่คือหนึ่งในช่างภาพโอ้1 2 3 4 5 <laughs> นี่ครับวันนี้เป็นทีมช่างภาพเลยนะครับมี R6 มีผม cb650 แล้วก็มี CBR 500 นะครับแล้วก็มี XMAX 1คัน เดี๋ยวเราจะไป mark จุดกันก่อน ขับกันไวยังอ่ะ <laughs> นี่มากับกลุ่มไหนก็ขับเร็วกันทุกกลุ่มเลยนะครับหรือว่าเป็นที่ผมขับช้าอยู่คนเดียววะ ไม่เป็นไรอย่างน้อยๆก็มีพี่ XMAX 300 นะครับผมตามทันแน่ๆคนอื่นตามไม่ทันไม่เป็นไรอย่างน้อยขอตามพี่ XMAX 300แล้วกัน ไปเลยไปเลยพี่ XMAX พี่ไปทางไหนผมไปด้วย นี่เลยเดี๋ยวเราจะจอดกันอยู่แถวๆนี้นะครับ โอ้โหแต่ ตำรวจเยอะอยู่นะ นี่เรามาทำอะไรกันที่นี่เนี่ย คือตรงนี้เป็นเหมือนแลนด์มาร์คแบบ ที่หนึ่งที่คนมาถ่ายกันเยอะๆเลยนะดูดิ มีซูเปอร์คาร์มาถ่ายด้วยนะครับแล้วก็มีคันนี้เป็น CBR 650 นะครับ แม่สวยงามจริงรถจะชนผมไม่ได้ยืนกลางถนน ก็นี่นะครับเดี๋ยวเราจะไป marking จุดกันเล็กๆน้อยๆ พี่แนะนำตัวหน่อยครับทีมช่างภาพ
ผมเบครับบีริปเปอร์สแนปครับผม
สะกดเลยก็ได้นะพี่เดี๋ยวผมจำไม่ได้อ๋อสติกเกอร์สติกเกอร์
บี นี่ก็ได้ไป
โอเคโอเคเดี๋ยวผมขึ้นให้อันนี้
แล้วแต่อาร์ตครับ
แล้วแต่อาร์ตชื่อช่องครับ
อ๋อชื่อช่อง YouTube ไม่มีเหมือนกัน
อ๋อไม่มีเหมือนกัน
มันเป็นชื่อช่องอะไรอาร์ต MD09 จำชื่อช่องตัวเองก็ไม่ได้เหมือนกันนะ เยอะเลยทำทิ้งไว้งั้นแหละ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาถ่ายรูปที่นี่กัน นี่ครับจะมี background เป็นวัดพระแก้ว พระแก้วครับพี่โอ้โหโบ๊ะบ้าอีกแล้ว นี่ครับเราจะมาถ่ายดูคาตี้กันดูดิโอ้โหงามๆทั้งนั้นเลย นี่นะครับแล้วก็สำหรับคันแรกที่เราจะมาถ่ายตอนนี้นะครับเป็น Ducati นะครับ Panigale ถามผู้รู้ก่อนดีกว่าถามผู้รู้นิดนึงครับพี่ตัวนี้ Panigale อะไรครับพี่
อ๋ออันนี้เป็น V4 นะ
อันนี้ V4 นะครับ
ใช่ V4 นี่ของ พี่หมูอ่ะ
ของพี่หมูเมื่อกี้ผมเห็นแล้วพี่ที่เขาไม่ยอมถอดหมวกกันน็อก
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมไปถ่ายก่อน นี่ครับคันแรกที่เราจะมาถ่ายตอนนี้เป็น V4 นะครับนี่นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาถ่าย V4 ผ่านกล้อง โอ้โห ถ่ายยากว่ะถ่ายยากตรงที่ผมถ่ายสองมือนี่แหละ
คุณนี่สุดยอดเลยนะคุณแมนแมนพีพีมัน
เอาดู <laughs> วันนี้ผม MVP บอกเลยว่าผมถือสองกล้องเนี่ยผมถ่ายพร้อมกันนะครับทั้งวิดีโอแล้วก็ทั้งภาพนิ่ง โอเค โอ้โหผมต้องวางบนเข่าแล้วถ่าย นี่ครับเดี๋ยวเราไปดู ภาพถ่าย V4 คันนี้กันนะว่าจะออกมาเป็นยังไง นี่ครับเรายังมี Panigale รอเข้าคิวอยู่อีกหลายคันเลยนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งทีมช่างภาพนะครับอันนี้พก AirDrop มาป่ะครับ
ใช่ครับ เลเวล 3
โอเคครับ โอเคครับตอนนี้เราถูกไล่แล้ว โอเคครับ ก็ น่าจะได้ถ่ายแค่คันเดียวนะครับเพราะว่า สถานการณ์ไม่ค่อยจะดีนะครับ แต่ก็เข้าใจเขานะครับเพราะว่าจริงๆก็ไม่ควรรวมตัวกันเยอะๆจริงๆ ก็เดี๋ยวน่าจะต้องแยกย้ายกันแล้วนะครับ มาแล้วครับมีมาเพิ่มเรื่อยๆครับตอนนี้มี BM มาโน่นมีรถตู้มาโอ้บานเลยทีนี้บานเลย บึมบัมเลย
ถ่ายรูปพี่แมน
<laughs> เดี๋ยว อันนี้เขาถ่ายอะไรกันวะเนี่ย <laughs> เขาถ่ายอะไรกันวะเนี่ย นี่โอ้โหไม่งานมียิงแฟลชด้วย เราเปลี่ยนจากถ่ายรถไปถ่ายเจ้าที่แล้วครับก็เขาปฏิบัติตามหน้าที่นะครับเราก็ต้องเชื่อฟัง นะครับโอเคเดี๋ยวผมถ่ายสักรูป แล้วก็เดี๋ยวต้องไปแล้วล่ะ มาละทัวร์ลงโอ้ยมาเรื่อยๆเลยกระบงกระบะมาเรื่อยๆเลย ทัวร์ลงครับพี่
คนเยอะไปหน่อยครับ
ใช่ไม่หน่อยครับพี่เยอะเยอะเลยนี่โอ้โหฐานมาด้วย
เราต้องเกลียดตัวเองแล้วครับ
ใช่พี่จริงๆจริงๆมันก็เยอะไปจริงๆนะ ไฟระยิบระยับกันเลยทีเดียว นี่ครับมี คนมาปิดกล่องเราแล้วเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย
วันนี้ถ่ายไปได้ 1 คันถ้วนนะ
ตอนนี้ถ่ายได้1คันถ้วน
มา 30ถ่ายได้
<laughs>
1 คัน ไม่คือแบบเรามารวมกันเพื่อที่จะถ่ายรถพี่หมูคันเดียวเว้ยเก็บภาพป่ะคุณเก็บภาพป่ะเนี่ยเราคุยกันไงคุณเก็บภาพป่ะเนี่ย
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
ด่าไปเยอะด้วยเมื่อกี้
เดี๋ยวเราไงเรา
<laughs>
ไปไหนไปข้างกระทรวงนี่เหรอหรือไง เดี๋ยวไปคุยกันก่อนพี่ เบสพาไปแล้วกัน
ไปไหนอะ
แม็กเหรอ ใครจะไปข้างกระทรวงใช่ไหมล่ะ
โอเคครับก็เดี๋ยวเรา เคลื่อนย้ายออกจากตรงนี้ตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่นะครับ ไปไหนกันก็ไม่รู้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันก็ตามเขาไปก่อนแล้วเดี๋ยวแยกย้ายน่าจะแยกย้ายแล้วล่ะ ไปกันเลยไปกันเลย ก็ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่นะครับเราต้องว่านอนสอนง่าย ขอบคุณครับ ก็จริงๆก็ไม่มีอะไรแล้วคลิปนี้เดี๋ยวผมกลับบ้านแล้วไม่อยากรวมแล้วอ่ะรู้สึกไม่ค่อยดีนะครับเป็นการฝ่าฝืนพรกกันแบบนะ ก็เดี๋ยวผมกลับบ้านแล้วดีกว่า ก็เดี๋ยวก่อนจะจากกันไปนะครับฝากกด like กด subscribe นะครับแล้วกดกระดิ่งเอาไว้ให้ผมด้วยนะฮะเดี๋ยวผมล่ำลา เพื่อนๆพี่ๆแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะกลับแล้วเหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้นะฮะก็ฝากกด like กด subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ให้ผมด้วยเนาะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะนี่ลากันด้วยคันนี้เลย899สีแดงครับหล่อมากโคตรชอบ โอเคสวัสดีครับผม ลัมโบกินี่ยังไม่รอดอะพี่แล้วผมจะไปรอดอะไร <laughs>
ใช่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 